เย่ต่าง เพื่อ เพื่อต่างน้ำหาอยู่
บ่หมาห้องใส่หรอก
มันต้องมาน้ำรถเพื่อต่างล่ะ
เพิ่นบ่นำ เพิ่นบ่นำหาดอกเพิ่นก็สิว่ามันหนีไปทางอื่นแล้วเพิ่นบ่ฮู้
เบื้องเป่าไตขึ้นกำแพงแล้ววะน่ะ
เอ้า เปา
บ่ย่านแล้ว
บ่ไต ห้องเฮ็ดหยังบักห่า
เอาเหลียใจแล้ว
เมื่ออังเปา เห็นลิง
โอ้ยจะขี้ลงไหมอย่างเนาะ
อยากได้ลิงติลูก ขึ้นต้นบกกูดรถมึง ถ้าบ่ย่านน้ำ
แต่แปลกมันก็บ่ย่านคนแต่ว่าลิงปางเนี่ยก็บ่ย่านคน ลิงแม่
เอาขึ้นขึ้นขึ้น ตะกี้คือปีนได้อยู่เอาไหม
อ้วนโดดบ่ถึงเลย
ดูอีมึง โอ้ย
มีแต่อีหมี ขึ้นบ่ได้เลยมันอ้วน
มึงนี่มึงมึงมึงเสียมึงพักไปสิ
โอ้ได้แล้วบานนี้พ่อกู มีดังดมคนนี้ เออ ดมแน่นอน
กล้าลงมาละบัดนี้ขึ้นเรา
อย่าดมบ่เป็นเด้
อีหมีสิกัดมึงจะไปเด้
ขึ้นเรากล้าลงมาละอีพอ
มีแต่ลิงที่ตกพอแล้ว
กลับมากลับมาไปแล้ว กลับมาเปา
ลูกก็กินเนาะกระเป๋าเนาะ
เอาที่มึงสบายใจ
บ่เสียดมบ่เป็นเด้
กำแพงสูงถ่วมหัวกูยังขึ้น
อันนี้ลูก
โอ้แน่นอนแถวอะ